สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตลุงผักสดครับ คลิปนี้พามาชมที่ร้านนะในช่วง บ่ายๆนะหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนกันแบบ โอ้โหของนี่ แบบดูไม่จืดนะครับ วันนี้ก็เข้ามาชมทางร้านในช่วงบ่ายๆกันนะ กับการขายของทางร้านของเราแบบปะวันนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมีเข้ามาซื้อเรื่อยๆครับ นี่แหละครับที่ร้านนะครับที่ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ท่านใดที่ เอ่อ
เฮ้ยเรากันเอง เรากันเองจะเรากันเอง
ช่วงบ่ายครับพี่น้อง นะ นี่ครับประมาณนี้ครับที่ร้านนะครับเมืองตลุงผักสดนะครับยามเย็นๆก็จะลงผักเหมือนเดิม หลังจากเมื่อคืนก็เจอฝนถล่มหนักเหมือนกันครับ อ่าสำหรับ อ่า การลงผักที่ หน้าตลาดนะครับหรือว่าหน้าแผงนะครับ ผักก็จะเหลือส่วนมากก็จะพวกผักใบครับของที่มันจะต้องเสียง่าย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ